คิดเห็นใจแฟนใหม่อยู่บ่ ผู้สึกบ่มีคนน้อยใจ ไสว่าสั่งแต่เลิกกับเขา แล้วไปเว้ากับเขาตอนใด มาฮู้จักแบบใด ฐานะใดบอกอายใดบ่ ป่านนั้นว่าบ่ขอพบขอ พอ ป่านนั้นบ่ไปวนวาย แล้วพระเห็นไปเม่นหูบเขา แล้วไปเสร็จไปเว้ากันอยู่หลาย มาหูจักแบบใดคิดแน่บ่ใจแฟนใหม่ก็หวงเป็น บ่คือดอกมาบอกวายสถานะใดก็บ่ต้องไปวุ่นวายแล้วคันอายไปเฮ็ดจังสันเจ้าหับได้บ่ หักกันหลายผัดเลิกเฮ็ดหยัง คือบ่เว้าคือบ่พบกันต่อคบกับอายแล้วก็หวนพอบ่ต้องเว้านำเขา คือสิบ่มีไผอยากให้แฟนใหม่บอกกับแฟนเก่า ไสว่าสั่งเขาผัดขาไปเว้ากับเขาตอนใด คันบ่ได้คิดหยังผัดคือจังกลับไปเว้ากันใหม่ คันเป็นอายเจ้าสิคือจังใดหรือว่าเจ้าหับใดคันไอเฮ็ดจังสี